ถ่ายยัง
เรียบร้อย อันนี้คือต่อชุดอะไรเนี่ย เอากล่องมาโชว์หน่อยสิ
นี่คือต่อผู้ร้ายก่อนเลย
ไหนไหนไหนขอดูกล่องหน่อยเอามา นี่คือกล่องตัวนินจาโกอะไรนะ ดากอน เรซซิ่ง
ดากอนกับดากอนเลสซิ่งกับใคร
กะตัวไหนไม่รู้อ่ะไม่
ชื่อคนเนี้ย
ชื่อตัวนี้ไหนตัวนี้
คนเนี้ย
ตัวนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย วูฟมามาร์ค อ่านไม่ออกอ่ะ แต่ตัวนี้เลนใช่ไหมเลน โอเคต่อเราต่อผู้ไร้ก่อน
ยึด ไม่ใช่เลนลองอ่านดูมันชื่ออะไร
ลิน
อาริน
ใช่ไหมอลินใช่ ใช่ปะไม่รู้
ใช่มันคืออาริน
เออ
โอ้มีของที่สวยด้วย
อืม อ้าว
ข้างในนี้จะเป็นอาวุธข้างในตัวกรอบนี้
อืม
บอกเลย
เอาเริ่มต่อได้เลยครับ
จึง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 
ตามสเต็ปเอาเปิดเล่ม
บอกเลยว่าเดี๋ยวบอกเลยว่า สักครู่เดี๋ยวหา ของที่ต่อเมื่อกี้ให้ดูที่ต่อตอนลืม ตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู คือตัวนี้
โอ้โหเจ๋งมากเลย
สักครู่เดี๋ยวมันเปลี่ยนตาได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนตาให้ดู ตัวตามีของมีสองอันนะตัวตาสีเขียวแต่ตาสีแตกต่างไม่แค่หนึ่งอัน เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู อ่ะ ดู นี่คือ
อ๋อนี่เหรอ
ตาสีเขียวมีสองอัน
เออ
จะเปลี่ยนตาเลยเป็นตานี้
อืม
มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้
อ๋อ โอเค
เอาตาเดิมดีกว่า
เออ
เมื่อกี้ลูกแก้วเราเอาไว้ไหนนะ ป๊า เมื่อกี้ลูกแก้วเราเอาไว้ไหนนะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเอาดูซุป เอาดูซุป เอาคู่มือหาย
คู่มือเล็บอยู่ไหน
เลส ประกอบอย่างนี้ ตึง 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 หัว ลึกอยู่ไหนนะ มันก็ตึง แล้วก็ ตึง นี่คือคนใส่หัว แล้วก็ดาบชิ้นเดิม ว้าว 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 เราก็ได้ ป๊าป๊าประกอบดาบให้หน่อย
โอเคโอเคจะดันโต๊ะมาแถวนี้
โอเค แล้วก็ได้ ซาบะบะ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  ซาบะซาบะ ซาบะบะซาบะ ซาบะบะ
ไอตัวนี้มันเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนี่
ใช่
ตัวคือตัวเดียวกัน
ใช่
ไม่ตรงนี้มันมีคอยังไง ต้องประกอบคอเข้าร่องอย่างนี้เหรอ
ใช่
ตัวนี้ได้แล้วนะ
ดราก้อนได มีใคร ที่รู้จักดราก้อนไดไหม มีใครรู้จักดราก้อนไดไหม มีคนรู้จักดราก้อนไดไหม สองตัว ไม่ใช่ สอง ตุ้ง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  ต่อไป อันนี้ อันนี้ ส่วนนั้น ป๊าป๊ากระดูกมันเคล็ดน่ะ
กระดูกตรงไหน
ตรงเอว
ไม่เป็นไรหรอก
สองข้าง
มานวดให้หน่อย
สองข้างเลย
ไม่โอเคไหม
ตรงนี้
โอเคไหม ตอบประกอบ ราคาชิ้นส่วนไหนมาปรึกษาได้เลย ค่อยๆประกอบไปใช่ไหม มันง่ายไหม
ป๊าป๊า ช่วยนำประกอบหน่อยได้ไหมแบบว่าดูคู่มือแล้วบอกว่าให้ ดูคู่มือกับนน
นี่คู่มือจะเป็นเล่มนี้นะ ไหนเอาก็ได้ถึงชิ้นส่วนไหนละ
ชิ้นส่วนนี้แล้วก็ช่วยกันหยิบแล้วก็ช่วยกันต่อ
นี่ต่อไปหา A 2ตัวเอา A 2ตัวก็ได้ครบแล้ว A 2ตัวมาทำอะไรเนี่ย หมุนตัว A 2มาทำอะไร เอาไปหน้าต่อไปก่อน
ป๊าป๊า
หยิบตัวนี้4อัน
ป๊าป๊า สักครู่ ป๊าป๊าหยิบขึ้นให้หน่อย ป๊าป๊า ช่วยกันต่อช่วยกันเอาเข้าโอเคไหมคนละชิ้น
ละ
คนละชิ้นโอเคไหม
โอเคโอเค นี่นะ มันต้อง โอเคนี่นะ นี่คู่มือประกอบนี่จะหนามากเลยนะ กี่หน้าเนี่ย66หน้า67หน้า จะละเอียดมากเลย
เวอร์เกินไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ละเอียดเกินไปใช่ไหม
แล้วนี่ 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว ใส่ไหนเนี่ย
ก็ใส่ตามนนเลยดิ
นี่เลยโอเค
ใส่ตามที่เห็นนนใส่
นี่ ได้ตัวนี้แล้วนะฮะกว่าจะประกอบได้ ถึงหน้าที่20แล้วต่อไปหน้า22 22ก็อ๋อตัวนี้2ตัวแล้วมาประกอบ กับไอ้ที่เมื่อกี้มันประกอบเอาไว้ มันประกอบไว้อันไหน ใส่ได้อะ นี่ เขาใส่ข้างๆนี้ป่ะ นี่ตัวไหนใส่
ใส่ให้หน่อยว่าใส่ยังไง
เดี๋ยว
หนูไม่รู้
นี่ โอ้โหตัวนี้มันเหมือนจะ มันก็เหมือนประกอบ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ใช่ตอนนี้ได้เป็นชิ้นส่วนประมาณนี้แล้ว อันนี้แล้วนะ อันไหนต่อ เอาหยิบแท่งนี้แท่งนี้ อันนี้
ถึง
แล้วก็มา
นนชอบมากเลยแท่นเนี้ย
เอามาเสียบตรงนี้ไง เนี่ยดูตามรูปเสียบตรงนี้เลยนะ
บอกเลยว่านนชอบแท่นนี้มาก
เออ ง่ายมากเลยนะวิธีประกอบเนี่ย
ใช่
เรา
เสร็จแล้ว ป๊าป๊า ช่วยนนหน่อยสิ
ถึงตรงไหนละ
ใส่กระสุน
ใส่กระสุนแล้วยังไงยิงได้เลยเหรอ่ะ
ไม่แล้วก็เปลี่ยนหน้าต่อไป
มัน ไหนมีกระสุนกี่อันมีกระสุน3อันก็ใส่ไปยังไง
ก็ใส่หนึ่งอันแล้วเวลาเล่นก็เล่นอย่างนี้
เล่นอย่างนี้คือกดตรงไหน
บอกเลยว่ากดตรงนี้อย่างนี้ดูนนนะ
อ๋อ ไหนขอทดลองหน่อยดิ
ใส่กระสุนก่อน บอกเลยว่ากระสุนใส่ยาก ต้องใช้เล็บยิง
แล้วต่อไปใช้ชิ้นส่วนนี้ ผสมกับตัวไหนนี่แบบ
สองอัน
ใช่ไหม
ไอ้ตัวนึง ชิงชนะ ป๊าป๊ารู้ไหมว่ามีคนที่ชนะคุณแดนนี่ได้แล้วในการ์ตูนโปเกมอนอ่ะ
อืม อืม
เป็นซันโตชิ
อืมเอาประกอบอย่างนี้นะ
ที่มาจากเมืองมาสละ
แล้วประกอบยังไงต่อ หาชิ้นส่วนสองอันนี้เออ
แล้วก็
นี่นู่นป่ะสีทองทองอันนั้นป่ะอันนี้นี่ประกอบถึงหน้านี้แล้วนะ อันนี้เป็นตรงนี้ก่อนนะ
นี่คือรถเสร็จแล้วนะ
ใช่
มาประกอบตัวอื่นใช่ไหม
ใช่แล้ว
ป๊าป๊าดู ว่านนต่อยังไงบ้าง
อืม
เห็นใช่ไหมว่านนต่อยังไงบ้าง
อืม แล้วมันเอามาประกอบสองชิ้นก็ประกอบกันไง
แค่นี้เสร็จแล้ว
แล้วนี่หน้าต่อไปคืออะไร
ก็ใช้ตัวปิด อาวุธ อันนั้นคืออาวุธที่ตัวเอง เก็บไว้ ชิงชัยชนะเลิศ ป๊าป๊าดู ถ้าเห็นแบบไหนคือขั้นตอนนั้น ป๊าป๊าดู
อืม
พอเขาจะใช้อาวุธในนี้แล้วเขาจะเปิดอย่างนี้
อ๋อเหรออ๋อ
ชิง แล้วมันก็จะมีควัน
แล้วตัวนี้จะมาเดี๋ยวตัวนี้ประกอบข้างบนเหรอ
ไม่แล้วตัวนี้มันก็จะมีแล้วพอตัวนี้เปิดใช่ไหม บอกเลยว่ามันจะมีควันขึ้นมา
อืม
รู้ไหม
อ๋อโอเค
เวลาตัวที่จะเอาอาวุธเปิด ควันมันจะขึ้นมา ชิงชัยชนะลูส หมายังไม่มา ป๊าป๊าจะมัวแต่ดู
ว่าไงลูกทำอะไร
มาม่ามีอะไรจะบอกพอตัวนี้เปิดออกมาจะมีควันแล้วจะเจออาวุธ
อืม
นอนต่ออยู่
จะเสร็จยัง
เหลืออีกหนึ่งตัว
อืม
ต้อง
ตัวนั้นไว้พรุ่งนี้ก็ได้บ้าง
มันจะต่อสองตัวนั้นเลย มันจะต่อสองตัวเลย ป๊าป๊ารู้ไหมว่านนจะต่อ สองตัว
อืม
ต้องอย่างนี้สิ โอเค เสร็จแล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็ ต่อ ไว้ฝั่ง นี้ ป๊าป๊า นวดเท้าให้หน่อย เย้เสร็จแล้ว
อันไหนเสร็จแล้วเสร็จเนี่ยทำไงเรือ
ใช่
เป็นอะไร
ใช่
แล้วสองตัวนี้ประกอบเข้ากันยังไง ไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหม
บอกเลยว่าตัวนี้ต้องใส่แต่น้องไม่อยากใส่เพราะน้องไม่อยากใส่ตัวของ อาวุธของตัวนี้เพราะมันสวย
อืม
รู้ไหม
โอเค
เราขอไปใส่อาวุธของตัวนี้ได้ไหม
อืม
โอเค ฉันมา จับเธอเลยเหรอ ป๊า
ว่าไง เอา แล้วตัวนั้นจะเก็บไว้ไหนก่อน
ในกล่อง
แล้วอะไรมันนะ
ก็ในกล่องไง
เออ แล้วตัวนี้คืออะไรตัวนี้เราไปใส่ตรงไหนเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้หนูไม่ต้องการใส่มันต้องการใส่ของ ชุดนี้เพราะว่ามันสวย
แล้วตัวนี้เขาให้ใส่ตรงไหน
ตรงเนี้ย
ใส่ให้มันเรียบร้อยก่อนสิ
ไม่หนูไม่ต้องการใส่เพราะมันสวยต้องการมาใส่
เอาก็นี่ก็ขาดเกินดิเนี่ย
นั้น
ตรงนี้ไม่มีอะไรใส่ไม่ใช่หรอ
มันต้องการมาใส่ของชุดตัวนี้
โอเค เอา อย่าผสมกันเอาเถอะไป ไหน ต่อไปเราจะมาต่อชุดนี้นะ ชุดนี้จะเป็นตัวของคนดีใช่ไหม อ้าว เริ่มได้ ต่อก็จะต่อชุดนี้ต่อ
บอกเลยว่า ป๊าป๊า
บอกเลยว่าง่ายเกิน
บอกเลยว่า เวลาเล่นมัน แล้วอีกฝั่งหนึ่งยิงมาใช่ไหม แล้วเราก็ต้องไปรีบหมุนตัวนี้แบบนี้ แบบเนี้ย เลย เริ่มต่อเลยไหม
เริ่มต่อไปเลย
ใช้ถ้าเห็นแบบไหนก็คือใช้ชิ้นส่วนตามนั้น ถ้าเห็นใช้ชิ้นส่วนไหนคือถึงขั้นตอนนั้น ก็คือขั้นตอนนั้นก็คืออยู่ขั้นตอนนั้น ป๊าป๊านี่หัวเดียวกันกับไอชุดมังกร หัวเดียวกันเลยอ่ะ
เอาประกอบไป
จะหมดขวดค้างอ่ะ โคตรค่ะ จะมาขวดค้าง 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 มาขวดค้าง แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องใส่ตัวเก็บดาบเหมือนตัวนั้น ไม่เหมือนกัน ตัวเดียวหัวเดียวกันแต่ไม่ได้ใส่ที่เก็บดาบเหมือนกัน โอเค ต่อไปก็ ตอนถัดไป คือ โอ้โหป๊าป๊าขั้นตอนที่
ไหนขั้นตอนไปดูนี่
7 แล้ว ก็มาต่ออาวุธเลย
ไหนอ๋อ
อาวุ
เล่มนี้มีกี่หน้าเนี่ย
ธที่มันเก็บมา
อ๋อมี56หน้า56หน้าเอง อืม
ตั้งใช่ไหม จะเอาตัวนี้ เราจะมี ที่ไหนที่ใส่ไป ไม่มี ป๊าป๊าเปิดหน้าที่8ให้หน่อย ไม่ใช่อ่ะ
นี่ ให้หาชิ้นส่วนตรงนี้ ใช่ไหม
ตามนั้นเลยเหรอ
ใช่
ตามนั้นเลยใช่ไหม ป๊าป๊าดู
อืม ไหนโอเค